ยั่ว โอ้หมดไปเอาหมดแล้วมันหมดโลดทั้งนี้แหละ
เดี๋ยวเปล่าเด้อทาสีก่อนเด้อ น้ำมัน
ได้หยังกินน้อพ่อเอ้ย
ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวเตี๋ยวติ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วหมี่
คือบ่เห็นขัว
อืม
อุ้ย เจ้าไปขัว
ต้มหมี่ก็ได้ตั่วเนาะอืม
ถามมันอืดก่อนเอาเครื่องลงมานี่
อันนี้คืออะไรเนาะค่ะ
เอาอันนี้คือมีแต่หมูบัดเนี่ย
ฮะโอ๊ยข้อยสิกินชามพี่เด้อ <laughs>
มันเป็นหยัง มีแต่หมูติ
ให้แม่ยายอ่อนกินชามนั้นเลามักกินลูกชิ้น
เอานี่บ่ทันได้ใส่บ่ทันได้นี่พอแล้ว
บ่เอาไปใส่อัน
ต้นหอมแล้วไปลามา
ก๋วยเตี๋ยวพริกนะคะ
คันเส้นเล็กมันสิอันนี้กว่าเนาะ
อืดเนาะ
มันสิอืดแต่ว่า
อันนี้ก็อืดได้นี่ถิ่มไว้อีกยัก10 นาที
เออ
เฝ้าขาย
กินบ่หมดกูบ่ให้ซ้อมมื้อนี้
อืม
เอา
ฮ้วยอย่ากินหลายเด้อเรา
บ่เว้าอยู่นี่ให้ซ้อม
เว้าอยู่นี่ว่าแม่
<laughs> พูดชดเหรอ <laughs> ซิมแหน่
กินบ่เบิดบ่ให้
มันเป็นจั่งใดเออ
เอ
ซ้อมติ ลูก
ติ
อ
น้องก็เลยบ่กินเบิดซ้ำ
เออ
อารยธรรมอยู่อารยธรรมอยู่
อารยะอยู่บ่
อารยธรรมอยู่ แซ่บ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 
เอ้าข้อยคือบ่ได้เป็นถุงคือเขา
เอาอันมันปั่นเขาเลยบ่ได้ใส่ถุง
บ่ เอ้าอยากได้เป็นถุงเอามาเปลี่ยนแหน่ <chuckles>
วันนี้นะคะคือเชฟ
น้องโมก็ได้อืม
พี่ม่อนสีนะคะ
เนาะค่ะ
เออนะคะ
อืม
เอาใส่กันเลยค่ะ
นะคะ
เนาะค่ะ
อืม
นะคะ
เอาทีมใส่กันรุดเนาะ
นะคะขนาดกันเนาะคะ
อิหยัง
นี่แหม่
นั่นแหละ
อุ้ย
เอาทีมใส่กันรุดบ่
ดูฝีมือการผัดนะคะ
บ่อันสองหม้อละเดี๋ยว
เฮ็ดดีดีเดะอัน วงนี่ ฮะ
พอ
ฮะ
พอมาซิมมึงกันเนี่ย
อันคุณครูมานี่แหน่คายคำหมากออกจักบาทมาซิมอันนี้จักบาทนี่มา
พอมานี่แน่มาซิมอาหารเด็กน้อยโรงเรียนนี่นี่มา
เชฟเพิ่นมาใหม่นี่มาซิมเบิ่งดูนี่
มา
บ่ได้เฮ็ดกระเทียมเจียวเนาะ
หือ
อืมลืม
อ๋อผักเจียว เดี๋ยวรุดเนาะ
เจียวเจียว ต้นหอม
มันหอม
ได้บ่
บ่ แซ่บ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 
ผากเลย
ดู หนึ่ง
อันนี้คือหัวหน้าวงเด้อพู้นอันพู้นลูกน้องนั่งอยู่พู้น <laughs>
เออ
ลูกน้องนั่งท่าเสิร์ฟหัวหน้าเป็นผู้เฮ็ดให้กินเฮ็ดดีดียังวะ
มันเป็นมาแต่ใด
ไปพอออกไปซิมมึงก่อนเนี่ย
อันเชิญอันท่านผอ.ป๊าดเสียผอ.คือมีแต่น้ำหมากก้านลงจากอ่ะ <laughs>
อัน
ผอ.อันคายน้ำหมากบ่วิดเสียบ่รึจั่งใด
แม่น
อืม
ต้มละหมากว่าวิเชีย
อืม
อืม
พูดเห็นอยู่นี่แม่มันตัวกูจังได๋ บ่ยอมรับคน บ่แม่นนี่ปะนะเห็นอยู่นี่แม่
อืมแซ่บ
แซ่บบ่
เป็นไงล่ะ
อืม
แซ่บนัว อร่อยแซ่บ
ฮะ เอาไว้อยู่แม่นบ่เชฟนี่
เอาไว้บ่นี่คู่เอาไว้เอาไว้
เอาไว้บ่เอาไว้บ่สิรับเข้าโรงเรียนบ่นี่
รับตัวเนาะ
อืมๆเอา
ผอ
อืม เฮ็ดดีดีจั่งว่าหัวหน้าเฮ็ดข้าวสู่ลูกน้องกินพู้นลูกน้องนั่งท่ากินอยู่พู้น <laughs> เฮ็ดเลิศเลิศเลิศอีหลี
แต่เว้าปานนี้ก็ยังบ่ลุกเด้
<laughs> ประทับจิตซะเหลือเกิน พู้นโอ๊ยอีโม
คนๆๆแล้วก็ซิมเบิ่ง
ซิมดูบ่ได้ ผอ.เพิ่นมาการันตีแล้ว เพิ่นว่าผ่านเพิ่นสิเอาไว้อยู่
เดี๋ยวกระเทียมเจียวจบเลย
กินได้อีก3มื้อ แต่ว่าแปลกว่าอั่นหมอลำอั่นกินข้าวบ่เปลียงเฮ็ดหยังก็ได้ มื้อวานอั่นพะโล้หม้อหนึ่งก็กินบ่เบิด
มันมีหมดบ่นี่
มื้อนี้เอาซั้นหม้อนี่หมดเก่งเติบ หม้อหมดหม้อหนึ่งนี่เก่งเติบ
มันมีอันนั้นนำด้วย
มันมีหลายอย่างทั้งตำบักหุ่งทั้งปิ้งไก่
นี่มึง อันนี้กินได้เรื่อยๆเขากินได้เรื่อยๆอันนี้
กินบ่เบิดก็บ่ให้ทอดแม่นบ่ค่ะ
ไก่
ไก่สูตรอิหยังก่อนนี่หัวหน้าสูตรหยังก่อนไก่ว่ามื้อเช้านี่
ต้มไก่
ส้มไก่
บ่ได้ปรุงเด้
โอ้มันส้มเองบ่ค่ะ
มันอยู่ใต้ถัง เกียร์เกินก็บ่ใส่เบิ่ง
มาทางศิลนาเลย
ซิมจักบาทก่อนเด้อนั่น ส้มไก่
ส้มไก่ค่ะพี่น้องเคยกินบ่ แหนมไก่
บ่สมดอกหาเว้า
แหนมไก่
เว้าบาปเว้าเวร อุ๊ย
อันผอ.ลงมือเองนะคะโรงเรียนนี่ อันคนป่วยเป็นจังไดแน่ค่ะผอ.ช่วงนี้
ป่วยก็ตายโลด
หลายบ่
ปิดอันนั้นให้จักบาทเนี่ย
เอ้าผอ.สอนลูกนักเรียนค่ะบ่ได้สอนคนป่วยค่ะแม่นค่ะ
สิแม่นผอ.อั่นตื่นสวยอั่นมาโรงเรียนเสียก็บ่รีบ ฟ้าวหลายอั่นน้ำหมากคายก็บ่หวิดเสีย
เนี่ยบ่รีบให้
ผัวบ่รีบ
มีผัวคือมีเมียนี่
มีผัว
บ่ผู้นี่แหม
เอ้า
โอ้ดีหลายดีหลาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นก็มาซอยทางครัวเฮา เออเพิ่นห่มสีอั่นบ่แม่นสีอั่นเปียกมังคุดเด้เพิ่นห่มแดง
อันพระอันนั้นแหมสายธุดงค์เพิ่นเลยใส่
ที่เออแดงพิเศษแม่นบ่ เออสีจีวรไทยเฮานี่ใส่ได้หลายสี
สายทั่วหมอลำ
สายทั่วหมอลำสายทั่วหมอลำ
อันนี้เห็นอยู่หลังฮ้านพี่น้องอย่าไปแกล้งกรมอัน <laughs> อย่ากรมแกล้งกรมศาสนาเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อ อันนี้ก็ว่ามันอันนี่เด้นี่ ครูศูนย์เด็กเล็กเด้นี่
อันอาจารย์แม่
สินตาบอย่างดีพุ่นได้นี่ค่ะ
ปาด
ผู้ตามตายนี่หาเทียแล้วด้วย
อันซินพื้นนี่ได้จักปีละเนาะค่ะนี่
ค่ะสิริอายุร่วมกับมูลค่า
พร้อมอาพ่วง
คือ789ค่ะ ผู้ตามตายเกิดไม่ได้8เทียแล้วค่ะ
ผู้ตำบ่
ค่ะ
ผู้ตามตาย
ผู้ตามตายเกิดไม่ได้8เทียแล้วค่ะ
นี่เราย่างอันนี้
ปลาสม
ปลาสม
ปลาก็ไม่ได้จูดดอก
จูดปลาชม
ตำตำตำ
บ่กล้าการันตีว่าแซ่บบ่แซ่บแนวกินซานเล้า แต่ว่าเบิ่งแต่ผู้เฮ็ดโลด
แซ่บนัวค่ะ
คือจั่งอันยืนเฮียงกัน คือจั่งอันหมู่อยู่อันนั้นแท้ อันนั้นแหม อยู่นำไอ้บอยเห็นไหม
ผู้ใด
โอ้
อัน
บ่เหลียว
อันบอยอันน่ะแหม บุญญาจิตน่ะแหม
โอ้ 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 โอ้
อันเฮ็ดคลิปนำกันหั่นแหม เนาะค่ะ
ตำบักหุ่งอยู่ไสหาไปหน่อย
เพิ่นซื้อสำเร็จ
เอาบ่
จานอยู่ ตำบักหุ่ง
เอาไปแกะแม่ ตู้มาไปแกะไปนั่งจังซั่น
แกะรถเด้อ ตำบักหุ่งเด้อ
หาพาเขาเด้อ
อันสิว่าจังได๋ล่ะฮึ
หาพาเขาเด้อ
มาหาพาเขาแน่เด้อ เอา กูคืออยากอายแท้บ่า เขาบ่หัว กูคือเป็นอยากอายแบบนึง
หาพาเขาเด้อ
เอาไข่ไก่หลายหนาบ่เข้าสวย
ติโอติ โอ้ หน้าไม่สวยเลยนะแม่ครัว
หน้าบ่สวย
บ่ค่ะ แล้วว่าท่านสวยหนา
บ่
เนาะค่ะ
พ่อไปพ่อแล้วล่ะนี่
นั่นล่ะไป
เอาหมวดหมู่พ่อชายคือบ่มายอ
แม่โฟมแม่เอาโฟมไป โฟมไปใส่
เอาไป
เลยเร็ว
เอาไปเลยพี่ก้อยคนสวยบ้าง
เอาไปเลยจ้า พี่ก้อยคน
ยังบ่ได้แหลกอยู่
สวย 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 สวยจ้า เอา เอา เอา
อ่ะ มาถ่ายกันมันสิเห็นขี้ตา หมาบ่ทันสวย
มันคืองามอยู่สัตว์อยู่ได้นี่
อ่ะ แต่ว่าเจ้าของเป็นดาราดาหยังเนาะ
บ่ให้ถ่ายเด้อซุมื้อนี่ เอาคือไปจั่งซั่น ดังแล้วคือไปจั่ง ป๊าด กูมาผิดหวังในโตคนนี้แท้
มาถ่ายก็ยามมันบ่ใจในแม่ มาถ่ายยามมัน
เอาเพิ่นบ่มักยามอันบ่เปียเนาะสู เพิ่นมักเบิ่งจังซี่แหม ถ่ายดีๆ ลงคนบ่กดไลค์พอร้อยเนาะ
บัดนี้น้ำเขาก็สิเซาอาบ เออ เซาสาบัดนี้ แต่ว่ามาสอนหมู่เจ้าสิรับข่อยได้บ่
ก็บ่ได้แต่ใดล่ะ อยากเบิ่ง จะได้เจ็ดสิว่าเจ้าของผู้หายเบิ่งในงามกระดอกกระเดีย
เนาะค่ะ
แต่บ่ผู้ดีไปเบิ่งหมอลำบ่ได้เกิดเด้อ
เลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะบอกให้ตาแจ้งด้วย
เนาะ เนาะ
ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
อย่าไปว่าบุญว่าคุณนำเล่าถอมนี่ก่อนแล้วนั่งปิกนิกอยู่เทิงรถฝุ่น
เอา
ผู้ฉันสองคนที่เป็นผู้เที่ยวเธอพวกเธอ
นั่นล่ะ อีโมมันบ่หวังดีต่อผู้ใดเด้อ จำไว้
เอาก็เอาพี่บ่ามาให้ข่อยนี่
เอาคนดีมาให้กับพ่อว่า
เออ อันไหนก็บ่พอดามพอดีเนาะโม
มึงตื่นขึ้นเนี่ยมื้อเช้าแล้วกินเก่าบ่ทันเที่ยงอยู่
มันเหียดขึ้นดังหุ่นโลดติ
เออ ขึ้นดังหุ่นๆ โลด
โอ้ย ตายแล้วเนาะค่ะ
มาค่ะ